ดอกโบตันกำลังสวยเลยเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง จะพาไป ไปดูผักกาดสนิมจ้ะมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาเขาบอกให้ถ่ายให้เห็นชัดๆหน่อยเนาะ ก็เลยจะพาเขาไปดูใหม่จ้ะเนาะ แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวถ่ายให้ดูตรงนี้นิดนึงจ้ะมันสวยจ้ะนี่ ดอกไม้กำลังออกเต็มเลยตรงไหนก็มีแล้วก็เขียวสวยจ้ะในสวนหลังบ้านนี่จ้ะ นู่นบ้านฉันเนาะถ่ายชอบชอบชอบให้ดูบ้านเจ้าของ <laughs> เวลาขึ้นโนนมันดูสวยน่ะเนาะเวลาตรงนี้ก็โนนตรงฉันยืนตรงบ้านก็โนนเนาะแล้วตรงกลางเป็นหุบเนาะ เวลาเรามองขึ้นมาข้างบนนี่เราก็เห็นบ้านคนฝั่งนี่สวยด้วยเนาะ วันนี้ฟ้ามืดๆจ้ะฉันก็เลยใส่เสื้อกันฝนมาด้วยจะได้ไม่ติดฝนเนาะไม่ไกลจ้ะวันนี้ไปไม่ไกล เพราะว่าไปวันนั้นยังตื่นตื่นอยู่แบบน่ากลัวนะแบบตรงไหนที่ไม่มีคนมันก็น่ากลัวเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะที่เป็นห่วงเนาะมี มีพี่น้องเป็นห่วงบอกไม่ให้ไปคนเดียว <laughs> จ้ะเห็นไหมดอกไม้สวยจ้ะหมุนของเร็วก็ขออภัยจ้ะสวยมากจ้ะดอกไม้ ดอกกุหลาบพันปีเนาะจ้ะเนาะสีสีเหลืองนี่ไม่ค่อยมีคนปลูกเนาะสีสีเหลืองเลยเนาะอย่างนี้เนาะไม่ดกเท่าไรเพราะว่าเขาไม่ทำสวนจ้ะน่ะเขาไม่ทำเขาปล่อยให้รกเนาะเจ้าของเขาก็ไม่อยู่อันนี้สงสัยจะตายเลยแหละไม่เห็นหรือว่าป่วยเนาะเพราะว่าไม่เห็นแกนานแล้วแต่ก่อนแกทำสวนแกเตียนเตียนเนาะจ้ะดอกไลเล็กจ้ะสวยๆด้วยหลายสีเนี่ยสีขาวสีขาวเนาะเขาปลูกคู่กันเนาะไปะดอกอาเคไลดอกไอ้โคลัมไบก็กำลังสวยเนาะตรงไหนก็บานเต็มสวนพี่ชายของแม่บ้านฉันเนาะดอกกุหลาบพันปีงามงามดอกไลเล็กเดินถ่ายรูปแล้วก็โอ้ยทำไมเสียงเขาทำงานอยู่ตรงนั้นจะได้ถ่ายไหมล่ะพี่น้องดอกไม้ไอ้สนิมอะไอ้ผักผักกาดสนิมน่ะเสียงเขาทำงานตั้งนานแล้วโอ้ยสวยจังเลยดอกดอกไม้ดอกโบตันโอ้จะได้จะได้ถ่ายไหมไม่ใช่เขาตัดทิ้งหมดแล้วนี่น่ะโอ้ยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู <laughs> ดอกไอริสสวยๆด้วยมีหลายแบบหลายสีเนาะจะซื้อตามเขาก็ไม่ไหวเนาะ จะซื้อจะทำตามก็ไม่ไหวเนาะจะเอามาปลูก เหมือนเขาก็ไม่ไหวมันเยอะเกินอ่ะ หนูรู้ว่ามันงอกเข้าไปข้างในหนูเนาะมันแตกไปเนาะ ดีจังเลย เห็นเจ้าของเขาจะขอสักสองต้น <laughs> อย่างสวนนี่สวยประจำสวนนั้นนี่เนาะ ว่าดอกไลแลกงาม สวยๆเนาะ ต้นใหญ่มากว่าเก่าแก่มากเลยเนาะ เขาตัดยอดตั้งหลายรอบแล้ว โอ้เสียงเขาทำตั้งนานแล้วนะฉันได้ยินอยู่ตั้งนานแล้ว โอ้ไม่ใช่จะหมดแล้วนี่นี่ไม่เหลือแล้วนี่นี่ ผักกาดสนิมอ่ะ โอ้สวนสวยจังเลย <laughs> เนาะ สวนก็สวยจังเลย ยาวกี่นาทีแล้วพี่น้อง ไปะ โอ้โห โอ้ดอกไลแลกสีขาวมันบานหลังเพื่อนเลยเนาะ สวยมากเลย เกือบไม่ทันพี่น้อง เขาทำงานกันเขาตัดหญ้ากัน ปีที่แล้วเขาไม่ตัดเนาะ ที่นี่ไอเนี่ยมัน ดอกไอ ลูพินน่ะ มันก็เลยไม่สวยด้วยแต่ก่อนเป็นป่าสวยสวยยาวไปนู่นเนาะ ดูว่าเกือบไม่ทันดีว่าเขาไม่ตัดในป่าลูพินนี่ ออกดอกแล้วนี่ โอ้ย มี น้องคนหนึ่งบอกพาไปดูใหม่เห็นไม่ชัด นี่ดูต้นมันเป็นจุดๆอย่างงี้ เห็นไหม นี่ดอกมัน หอม นี่ใบ นี่เห็นไหม ใบเป็นแบบนี้ใบ ใบใหญ่มันเนาะ นี่ใบหน่อยใบหน่อยมันนี่ เห็นชัดไหมนี่ มันกวางตุ้ง มันกวางตุ้งมากแต่ว่าแค่ ตรงนี้มันลายเนาะแล้วกวางตุ้งมันจะใบกลมมันนี่ใบมันยาว รสชาติมันขมมากกว่าหวานจ้ะ เอาไปลวกจิ้มเอาไป ดองแล้ววะฉันไม่รู้เห็นคนอื่นเขาเอาไปดองกันแต่ฉันเคยลวกจิ้มอย่างเดียวเนาะเอาขมๆ เนี่ยตรงนี้หลายๆเนาะ ตรงที่ฉันเก็บเขาตัดแล้วครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ข้างล่างจะเป็น กับตรงที่มีบ้านคนที่เขาสร้างบ้านคนเห็นไหม มันจะข้างล่างมันจะเป็นอุโมงค์สมัยสงครามโลกเขา รบภัยกันเนาะหลุมทำอุโมงค์ไว้ข้างล่าง แต่ก่อนมันเป็นตอนฉันมาใหม่ๆมันเป็นที่จอดรถของโรงงานที่โรงงานรื้อไปเนาะ ก็เลยเขาก็ปิดตายจ้ะ ตอนแรกเขาจะถมก็ถมไม่ไหวเนาะเพราะมันใหญ่มากจ้ะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นอุโมงค์จ้ะ อุโมงค์ที่หลบภัย สมัยสงครามโลกเนาะ งามงามดูอะ นี่นี่ เห็นบางคนไปเก็บอีกแบบนึงไม่ใช่แบบนี้นะ เราบอกว่าเป็น ผักขมสนิมฉันไม่รู้เอ้ยผักขมผักกาดสนิมแต่ฉันไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่า ใบมันคนละแบบอันนั้นใบมันจะยาวต้นมันจะแข็งเนาะดอกมันก็ไม่เป็นแบบนี้ที่เขาเก็บกันอะ แบบฉันว่าแบบนี้แหละ เนาะผักขมผักกาดสนิมนี่ มาเวลาลูบอย่างงี้ก็ จะ ซักๆมือลื่นไม่ลื่นจ้ะนี่ลวกกำลังงามโอ้ยดู เก็บไปลวกเนาะ เก็บไปดองเนาะเอานิดเดียวพอเนาะนี่เอานิดเดียวนี่ นี่ ดูนี่ กำลังงามเลยจ้ะ <laughs> ว่าในป่านู่นเนาะลุยลงไปไหม <laughs> ในป่าก็มีในป่า ข้างล่างนู่นหลายหลายนู่นเนาะ โอเคจ้ะเห็นแล้วเนาะที่นี่เห็นชัดแล้วเนาะนี่ เห็นชัดแล้วดูเดี๋ยวไปให้ดูใบใหญ่นู่น นี่นี่ใบมันนี่ ดูใบใหญ่ๆดูว่ะเต็มเลยดูงามๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ ไปะ พอแล้วให้ดูแค่นี้แหละ <laughs> เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆมาเดินด้วยกันจ้ะชอบกดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า ดูดอกดูดอกสวยๆหอมๆ